เฮ้ย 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 เกือบแล้ว โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว เฮ้ย ใครอะเด็กมองเราใหญ่เลย ดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมามาหมามา ว้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่รอดนะโอ้ย ล่อมันมาล่อมาทางนี้ล่อมา แค่นี้มันก็มาไม่ได้ละ กระจอกว่ะ ดึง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  แล้วไงต่อครับแล้วก็ลากกล่องมาก่อนไง เออและ แค่นี้จะใส่ไงเนี่ย อ๋อ ฝึกสมองประลองปัญญา พี่ว่าพี่เริ่มรู้แล้ว
A few moments later.
พี่ว่าพี่พอจะรู้แล้ว ใช่ปะน่าจะได้แล้วเนี่ยเรากระโดดขึ้นไปอยู่ ถึงอยู่ตรงนั้นอะ อืม เออได้แล้วเอากระโดดกระโดด เออไป ดึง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  ไปไปลูกไปไป ไปเลย ไปเลย <laughs> ยังไงต่ออ่ะ เฮ้ย แล้วก็ขึ้นนะใจเย็นๆนะจอยนะ นั่นแหละไอ้นี่ก็มา ก็เข็นมานี่ แล้วลุงก็ขึ้นไป ลุงอะลุงอะขึ้นไปนั่นแหละแล้วลุงก็เหยียบ แล้วน้องก็ขึ้น แล้วน้องก็ไป ไปพาน้องไปเออเข้าใจแล้ว กว่าจะผ่าน นั่นแหละแล้วก็ แล้วนายก็ขึ้นไปดึงคันโยกลงไปอย่างนี้ และจากนั้น ตัวเราก็กระโดดลงไปเลยเหรอใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เรามาอยู่ตรงกลางหน่อย น้องลงใช่ไหม น้องลง What the fuck? ถอดหมวกไม่ยอมถอด เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ตรงกลางตรงกลาง มาตรงนี้ โอเคไปนายไปดึงคันโยกลงมาลุง นั่นแหละ ดึงไว้นะลุงดึงไว้นะจะถอดหมวกแล้วนะ ไป เออนั่นแหละ ว่าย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 น้ำ อุ๊บ อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ อ่าขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเนี่ย คือต้องไปไงต่อ เราลงน้ำมาแล้วเนี่ย ดูตรงนี้ก่อนนะว่า มีอะไรไหม เฮ้ยอะไรเนี่ยต้องใต้น้ำจริงด้วย เออ อู้ อู้อู้ เออขึ้นไปขึ้นไปเนาะ นั่นแหละแล้วไงเนี่ย อ๋อมีที่เข็นตรงนี้โอเค ไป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 น้องพี่จะรับผิดชอบน้องอีก อ่าไปเรื่อยๆน้อง ว่ายไปว่ายไปว่ายไป เออนั่นแหละว่ายไปเรื่อยๆน้อง เออนั่นแหละเอาขึ้นไปน้อง ถึงฝั่งแล้วน้องเอ้ย <laughs> ไปเออ ฮึบ เออ ปิ้ง อะไรอะลดระดับน้ำเหรอ เฮ้ยดูเปิด อืมลดระดับน้ำจริงๆด้วยอันนี้คืออะไรอะเฮ้ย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 เออจะเพิ่มระดับอ๋ออ๋อต้องเพิ่มต้องเพิ่มถูกละ ไม่งั้นเราก็ว่ายขึ้นไม่ได้ เฮ้ย โอเคโอเคเข้าใจแล้วเห็นประตูแล้ว โอ้ ไม่ทันน้องขาดออกซิเจน อ้าว อ๋อ เชือกอยู่นี่ อ้าว แล้วไงต่ออ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีทาง เราก็โง่จะไปประตู เอ้ย เอาดึงไม่ขึ้น ตรงนี้เหรอ เออ แล้วไงต่อลงไป อืม แล้วก็ไปเจอที่กดเปิดน้ำ นั่นแหละ จากนั้น เออ เราก็ต้องไปที่ประตูนั่นแหละเนาะ ถูกแล้ว แต่มันคือ puzzle ไง อุ้ม ได้แล้ว ได้แล้วเว้ย น้องเกือบตายเมื่อกี้ อึ๊บ มา ต้องเข็นมาชัวร์แล้วเราจะได้ขึ้นเชือก ประมาณนี้เนาะ ป่ะ นั่นแหละ สวยน้อง โอ้ สวย ไปลูก พ่อจะพาลูกไปเอง มันโลกอนาคตชัดๆเลย พี่ว่านะมันเกมนี้มันน่าจะเป็นเกมแบบโลกอนาคตอะ เฮ้ยแสงอะไรวะน่ะ ไม่ค่อยไว้ใจแสงเท่าไหร่ เฮ้ย ไม่เห็นหรอก เออ ไม่เห็นดอก ไม่เห็นดอก ลบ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 เข็น ไป แสงไปไปไปดิ เออ รีบๆไป นั่นแหละ เฮ้ย มาอีกแล้ว ไป รีบๆไป แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปเข็ดอะไรเนี่ย เข็ด เออ ใจเย็นๆเฮ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วน้อง อีกนิดเดียวน้อง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วมันโง่มันโง่ กดดิเออ ไป เอ้ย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 ไปกดอะไรเนี่ยไปกดอะไรเนี่ย What the fuck? อุ้ยกดผิดเมื่อกี้ เอ้ยเอ้ยแสงอีกแล้วไม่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  เฮ้ยแสงอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้ เอาใหม่เอาใหม่หลบหลบ เร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  น้อง น้อง เออ รอดแล้วเว้ย อุ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่น่ามีอะไร ปึ๊บ โซ่ นี่ไม่มีอะไรเนาะโอเค ดันได้ไหมดันไม่ได้ ไป ปึ๊บ โอ้อะไรเนี่ย ค่อนข้างลึก ลึกสุดใจ ไปไปไปน้อง ยังไงต่อ น้ำอึกอึกอึกโอ้ยล้างตัวหน่อยสบายใจ เอออันนี้ไม่มีอะไรเนาะ ไป ใจเย็นๆใจเย็นๆ คงไม่มีอุปสรรคอะไรอีกแล้วล่ะพี่ว่า อะไรแวบๆไปแวบๆ ใครอยู่ในนั้นน่ะ คงไม่น่ามีแหละเฮ้ยทำไมมันย่องวะหมาใช่ไหม อ๋อหมา กลัวกลัวหมานะเนี่ย เฮ้ย เออไม่มีอะไรหรอกไป เออ เฮ้ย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 หมาลงน้ำหมาลงน้ำ What? ไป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  อ้า หมามันว่ายน้ำมาได้ยังไงวะอยากรู้ มาดิ ตายไหม ตายนะ ตายนะบอกให้ทำไมไม่ลงน้ำล่ะแน่จริงกูกากหมากาก ดึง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  เฮ้ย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  อุ้ย ไปเร็วไปเร็ว อะไรอะไรโอ้กระจอก มาสิจ๊ะมาสิจ๊ะ ว้ากระจอกว้ากระจอกดึง ว้าฮ่าฮ่าว้าว้ากระจอก กระจอก จอกมาดิมาดิว้า ไหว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 ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว มาดิมาดิ ไปลิกกังกลิกสัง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  เฮ้ย เฮ้ยมันมาอีกแล้ว มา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  ปึ๊บ เอาละเอานี้ของจริงไปดึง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  อืม